สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับพิมพ์นะคะในช่องเทคนิควาดฝันค่ะ วันนี้จะมาแชร์เทคนิคการลงสีแก้มแบบฟุ้ง จะเป็นยังไงมาชมกันได้เลยค่ะ หลังจากที่เราวาดส่วนต่างๆของรูปเสร็จแล้วนะคะ ให้กดเพิ่ม layer ขึ้นมาใหม่อีกหนึ่ง layer ค่ะ จากนั้นเลือกสีที่เราต้องการที่จะนำมาลงตรงสีแก้ม ในที่นี้พิมพ์จะใช้สีชมพูกะปิค่ะ โค้ดสีตามที่ขึ้นให้เลยนะคะ หัวพู่กันที่ใช้ค่ะจะเป็น Monoline Smooth เป็นหัวแปรงที่ปรับมาจากหัว monoline ค่ะ เอาพู่กันลงสีที่บริเวณแก้มทั้งสองข้างนะคะ ปลายจมูกแล้วก็ช่วงคางค่ะ จากนั้นไปที่การปรับค่ะ เลือก Gaussian Blur จากนั้นลากไปทางขวาเพื่อเพิ่มระดับความเบลอ เท่านี้เราก็จะได้สีแก้มฟุ้งๆ น่ารักน่ารักกันแล้วค่ะ เป็นยังไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม นอกจากจะใช้ลงสีแก้มแล้ว เรายังจะสามารถนำเทคนิคนี้ไปประยุกต์ใช้กับส่วนอื่นๆได้อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการลงสีผิวเพื่อให้ผิวนะคะ ดูอมชมพูทำให้ภาพดูมีมิติมากขึ้นค่ะ ถ้าชื่นชอบเทคนิคที่นำมาแชร์ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วพบกับเทคนิคใหม่ๆกันได้ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ